สวัสดีตอนเช้าๆคือเก่าครับผมพี่น้องครับ หกโมงกว่าๆบรรยากาศ เห็นบรรยากาศจังซี่ก็บ่ต้องสืบแล้วครับว่ามาหยัง <laughs> ยามบ่วง ยามบ่วงหนูเฮา กับหมายในตำนานครับหมายนี่ล่ะ ใส่อยู่น่าสิเป็นเดือนแล้วล่ะพี่น้องครับ หมายนี่ แต่ก็ถือเรื่อยอยู่ มีมือได้มือบ่ได้มือได้ก็ได้ลงให้เมือง มือบ่ได้ก็บ่ได้ลงล่ะพี่น้องครับ ใส่แบบต่อเนื่องครับหนูหลายอีหลีให้นี่ น่าสิ สิบกว่าตัวล่ะที่ผมเอาไป ตั้งแต่ได้อยู่นี่ มันกลับหลังนี้ครับ กลับหลังนี้นี่บ่ต่ำกว่า เดือนหนึ่งที่ใส่ไว้ <laughs> มันไปนำกันครับผม เออมาถือก็เคลียร์หลักแถวนี้ ใส่ไว้พอได้มาเมืองซื่อๆไม่ บ่วงดีดผมคือดีดบ่อยู่เนาะนี่ โอ้หนูมันแลนตัวนี้ นี่มีบ่วงดีดอยู่หลังหนึ่งนี่ เอ้ย เป็น เป็นลวดสลิงครับ ลักษณะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ใส่ไว้ก่อน ดีดจังใด ดีดจังใดบ่ติดหยัง ไปครับผม เห็นขาวๆอยู่นี่ก็ มีแต่บ่วงเขาล่ะครับ พานซูเมอร์ เอาเลี้ยงพานพานบ่วง นั่น พานอีกแล้วครับผมลังนี่ เอ้คือว่าถือกเนาะ โอ้หนูออกอยู่ หนูแลนอยู่ครับ เบิ่งให้มันสู่หลัง หลังนี้บ่คือ ถอดออกก่อนใส่หมวกใหม่ ขึ้นนิ่งแต่เนาะ บ่วงเข้าไป บ่ผ่าน นิ่ง มันจะถือดีแท้เลยอยู่แถวนี้ นี่แหละมองมันพานประจำ นี่หลังอยู่นี่ มันนี่บ่ออก เดี๋ยวมันก็ต้อง มันก็ต้องพลาดให้เขาจากมือ มันพลาดหลายเที่ยแล้ว นั่น นี่ครับผมนี่ ว่าละตัว ว่าละตัวฮ่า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 อุ้ยตัวสวย ตัวสวยครับพี่น้องครับ บ่น้อยบ่น้อยครับผม บ่น้อย บ่น้อยเด้อ ว่าละตัว แจ๋ว ว่าแล้วมันต้องพลาดให้เฮาครับผม โอ้ใส่นี่ไหม ใส่ดี ใส่สวยใส่งามครับผม บอกเลยว่าขัว ขัวนี่ย่างคักหนูอยู่นี่ หนูตัวนี้ หนูอยู่ให้นี่มันกินลูกเข่าครับ ลูกเข่ามัน ลูกเข่ามันหลาย มันเลยมีอาหารกินหลายครับหนูมันเลยอยู่หลาย ให้นี่ แจ๋ว ไหว ตั้งกล้องก่อนครับตั้งกล้องก่อน จับว่าถนัดครับ นี่ พูดนะพูดนะ พูดนะ เพิ่นนะ ท้องขนไส้อะ โอ้ตัวที่ใดจำไม่ได้เด้อครับพี่น้องครับ หนูอยู่หมายนี่ อุ้ยบ่หน่อยครับพี่น้องครับ บ่หน่อยเด้อครับผม บ่หน่อยครับ บ่วงไว้ก่อนหลังนี่ โอ้ยบ่มีหม่องเสียบ เสียบไว้บ่ม่วงสิล่ะ เอามันแล่นมาต่ำ แล้วก็มาเฮ็ดใหม่คือเก่า ชึบ โอ้โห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  โอ้โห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  ไอ้พี่น้อง ไม่สิเหมิดอีหลีสิบาทนี่ โอ้ยพานอยู่พี่ หลังนี้พานตัวเดียวกันบ่นอ พี่หอยพาน พี่อ่ะอุ้ยหอยมันขวดไหมครับ พี่น้องครับ หอยมันขวดไหม อาจจะบ่เป็นตัวเดียวกันเด้อครับนี่ อาจจะเป็นคนละตัวครับ อาจจะเป็นคนละตัว เมื่อนั้นก็ถือยมมุนี่แหละนี่ แค่หนูรุ่นนี้หลาย โอ้ยหลังนี้ พานอีกแล้วครับหลังนี้พาน นั่น มันต้องมีอีกครับ มันมีแค่นี้ดอก เพี้ยขวยมันน่ะ เพี้ยมันขวดขวยใหม่ๆครับผม ขวดมือเศร้านี่ มันยากจักหน่อย เคียง มีอีกบ่ ฮ่าหมานแบบต่อเนื่องหมานแบบต่อเนื่องครับผม ยังเหลืออีก ยังพานอีกอยู่ เก็บมันให้เรียบแล้วครับหมายนี่ บ่จงมันไว้ยักโตหรอก เอาอีดับกันไปเลย หนูอยู่นี่ มือละโตจังสี่ล่ะ บ่เอาทีละหลาย เอามือละกิน ฮ่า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  ฮ่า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  บ่พานครับแถวนี้ มันพานอยู่ซื่อบอกมันถือแล้วครับ หนูหลายครับอยู่หัน เหมือนไป แจ้งแล้วพี่น้อง ว่าใส่กลับไปหลังหนึ่งอยู่นี่ มอมีหยังนี่ กาผมใส่ไว้ นี่ว่ามันแล่นออกแล่นเข่าอยู่ครับ มีอีกแถวนี้ โอ้ยพาน บ่วงพานครับผม เนี่ย พานขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวเอาบ่วงมาใส่ไว้ ขางนี่อีกก้อนบาทนี่ มันพานอยู่นี่ครับ มันเที่ยวอยู่พี่ แถวนี้ต้องเป็นหนูใหญ่แท้ หลังนี้บ่พาน พานอยู่หลังเดียว เอามือแรงมาเห็ดไหมครับ อู้ผีกับพานครับพี่น้องครับไม่ หนูใหญ่ หนูใหญ่เที่ยวอยู่นี่ปะเนี่ย คือบ่ถือกหน่อย เดี๋ยวขอยางบ้างอีกก่อนครับ เพื่อพลาด เพื่อไม่การผิดพลาด บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม หนูใหญ่มันพานอยู่ข้างทางครับบ้านนี่แถวแถว แถวข้างพุ่น เดี๋ยวจะเอาบ่วงไปเล่นมันมื้อแลง พานสามสี่หลัง บ่ถือคือบ่ติดหน่อย เป็นหนูใหญ่แท้ละอยู่หันเพราะว่าขวยมันอยู่หันไหมครับ เราลองมองที่ผมใส่กลับ นั่นละลังมันนะ มันเข่ากลับมันบ่เข่ากลับ หนูไม้นี่เข่ากลับยากเคยได้จากกลับแค่ตัวเดียว กับหนูทองขาวตัวหนึ่ง นอกนั้นก็เป็นบ่วงหมดเลย หนูใหญ่ก็เคยได้ครับสองตัว จากบ่วง บักใหญ่เลยล่ะ แล้วก็รุ่นนี้อีก โอ้หลายครับผม ก็ถือว่าหลายครับ หลายตัว มาทันตายนะครับนี่ นี่แหละครับผมใส่นี่อีกแล้ว ใส่มาตรฐาน บ่น้อยเด้อครับพี่น้องครับนี่ รุ่นนี้บ่น้อยเด้อครับ โอ้ สิเป็นพ่อพันธุ์อะไรเลยนี่ น่าสิสองสามเดือน ขัวแซ่บมันคัก บ่ทัน บ่ทันได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เสียบ่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ บ่ทันได้เฮ็ดคลิป เฮ็ดกับข้าวอยู่ <laughs> ส่วนมากแล้วมันมืดครับมันเฮ็ดยากมันถ่ายยากครับถ้าเฮ็ดยามคืน ถ้าเฮ็ดยามเว็นนี่ก็ ภาพมันสิชัดอยู่ จะไปเบิ่งจ่อๆครับ เบิ่งในเปียงพี่น้องครับ เบิ่ง มันบ่น้อยเด้ครับนี่ เบิ่งในเปียง บ่น้อยเด้ครับผม <laughs> บ่เป็นหนูน้อยเด้ครับนี่ มันกกหางในเปียงครับนี่ เออ หากินได้หมดปีครับไม้นี่ บ่มีป่าอ้อยเฮาก็เล่นไม้นี่แหละพี่น้อง ทุกเที่ยสิไปสิงอยู่นำป่าอ้อยช่วงนี้ เดือนกุมภาเดือนมีนานี่ ทางผมบ่มีป่าอ้อยครับปีนี้ มีอยู่ล่ะมันนั่งอ้อยขี้ไล่ คนก็ไปร่วมกันอยู่หั่นล่ะ คนก็ไปหาใส่ บ่วงเต็มอยู่ทั้งบ่วงทั้งกับแหละครับเขาไปใส่ มีอยู่ปลาสองปลาผมบ่อยากเข้าไปครับ คนใส่หลายคน คนหาหลายครับในป่าอ้อยพุ่นละล้อเขาเศร้าหาในป่าอ้อยก็ยังไงสิเลาะไปเมือง เคยไปอยู่มือหนึ่งเห็นตั้งแต่ท้องขาวเต็มอยู่ในป่าอ้อย <laughs> ก็เลยขับคืน ทั้งบ่วงทั้งกลับ นี่แหละครับผลผลงานเขา กับไม้นี่อีกแล้ว นี่ สิบกว่าแหละครับต้องมีแหละพี่น้องครับที่ได้จากไม้นี่สิบกว่าตัว เอามือละตัวจังสี่ละ มันจะค่อยได้เมืองกันยาวๆ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังใจครับพี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาฝากไว้น้ำแน่เด้อ หาอยู่หากินจังสี่ละพี่น้องครับ ปีหนูอึดๆกะได้มือละตัวกะถือว่าหมานล่ะ ถือว่าคักอยู่ดอกช่วงนี้ท่านเนี่ยพลาดอยู่ <laughs> เอา เจอกันไว้คลิปหน้า สวัสดีครับผมเมืองบรรยากาศยามเช้าๆ ทางทางสารคามครับผม ทางอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ลาไปกับบรรยากาศดีๆยามเช้าๆจังสี่สวัสดีครับ โฮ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  ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ หนูผูกับหนูแม่เงี่ยวออก ไม่ธรรมดา ตัวสวยๆ